ขณะนี้ Tesla กำลังพัฒนาเทคโนโลยีมอเตอร์ที่อาจพลิกโฉมตลาดรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด ในอนาคตแม้จะไม่ใช่ข่าวลือแต่ Tesla เองก็ยืนยันแล้วว่ามอเตอร์รุ่นต่อไปจะผลิตจากโลหะที่ปราศจากธาตุหายาก ซึ่งหมายความว่าจะไม่ใช้ธาตุหายากราคาแพงที่อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดต้องพึ่งพาในปัจจุบัน นี่คือเหตุผลที่ผู้เชี่ยวชาญด้านยานยนต์เรียกมันว่าตัวเปลี่ยนเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบหก วิศวกรของ Tesla ได้ทำงานอย่างเงียบๆเกี่ยวกับเรื่องนี้มา สอง ปีแล้ว และครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่บริษัทได้ออกมาประกาศอย่างชัดเจนว่า กำลังพัฒนามอเตอร์ที่ไม่เพียงแต่จะมีราคาถูกกว่าเท่านั้น แต่ยังให้ประสิทธิภาพที่เหนือกว่ามอเตอร์ อี วี ในปัจจุบันอีกด้วย อีกหนึ่งจุดสำคัญคือมอเตอร์ที่ปราศจากธาตุหายากนั้น มีความทนทานมากกว่า Tesla อ้างว่ามอเตอร์นี้สามารถทนทานต่อระยะทางไกลความเร็วสูง และต้องการการบำรุงรักษาน้อยกว่า หากพิสูจน์ให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและประสิทธิภาพอย่างที่กล่าวอ้างจริงๆ มันอาจจะเปลี่ยนทิศทางตลาดรถยนต์ไฟฟ้าอย่างสิ้นเชิงในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า หลายบริษัทยังคงพึ่งพาวัสดุหายากและการเคลื่อนไหวของ Tesla อาจนำพาอุตสาหกรรมทั้งหมดไปสู่เส้นทางใหม่ คำถามตอนนี้ก็คืออะไรคือสิ่ง ที่อยู่ในมอเตอร์นี้กันแน่ และทำไมมันถึงจะมาพลิกโฉมตลาดรถยนต์ไฟฟ้า ติดตามชมจนจบวิดีโอเพื่อรับชม ก่อนดำเนินการต่อกดติดตามช่องเพื่อรับชมวิดีโอเหล่านี้ก่อนใครก่อนที่เราจะเจาะลึกเทคโนโลยีมอเตอร์ใหม่ของ Tesla เรามาทำความเข้าใจกับสถานะของ Tesla ในตลาดปัจจุบันและสถานะที่แท้จริงของมันกันก่อนทุกคนรู้ว่า Tesla คือบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกแต่ตลาดรถยนต์ไฟฟ้ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในช่วงปีหรือสองปีที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้ Tesla เป็นเพียงบริษัทเดียวที่นำหน้าโดยมีบริษัทอื่นๆตามมาติดๆแต่ตอนนี้สถานการณ์กำลังเปลี่ยนไปปีที่แล้ว Tesla ขายรถยนต์ไฟฟ้าได้ประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านคันทั่วโลก นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยแต่ความจริงก็คือการเติบโตของ Tesla ไม่ได้รวดเร็วเหมือนแต่ก่อน ก่อนหน้านี้ตัวเลขเพิ่มขึ้นทุกปีแต่ตอนนี้กลับลดลงเล็กน้อย ซึ่งหมายความว่า Tesla ไม่ได้ครองส่วนแบ่งตลาดแบบสบายๆเหมือนแต่ก่อนอีกต่อไป ในทางกลับกันตลาดรถยนต์ไฟฟ้าโดยรวมกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วมียอดขายรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกมากกว่า สิบเจ็ด ล้านคัน ส่งผลให้ส่วนแบ่งตลาดของ Tesla อยู่ที่ประมาณ สิบ ซึ่งหมายความว่าขณะนี้ Tesla มีส่วนแบ่งตลาดเพียง หนึ่งถึงสิบ ของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด ส่วนแบ่งตลาดของ Tesla ซึ่งเคยมีขนาดใหญ่กว่ามากกำลังค่อยๆลดลง ซึ่งหมายความว่าการแข่งขันกำลังทวีความรุนแรงขึ้น Tesla กำลังเผชิญกับคู่แข่งรายใหญ่ที่สุดจากบิต ปัจจุบันบิตเป็นบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าที่เติบโตเร็วที่สุดในโลกเฉพาะปีที่แล้วบิตมียอดขายรถยนต์ไฟฟ้ามากกว่า สามจุดแปด ล้านคันมากกว่า Tesla ถึง สอง เท่า และบางครั้งบิตยังแซงหน้า Tesla ในไตรมาสเดียวกันอีกด้วย นี่แสดงให้เห็นว่า Tesla ไม่ใช่ผู้เล่นรายเดียวในแวดวงนี้อีกต่อไปนอกจากนี้บริษัทอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู Hyundai Kia Volkswagen Mercedes และ Li Auto ต่างก็ลงทุนอย่างหนักในรถยนต์ไฟฟ้าบริษัทเหล่านี้ โดยเฉพาะในยุโรปและจีนกำลังสร้างความท้าทายสำคัญให้กับ Tesla ก่อนหน้านี้ Tesla เคยเป็นตัวเลือกหลักสำหรับลูกค้าแต่ตอนนี้ตัวเลือกต่างๆกำลังขยายตัวมากขึ้น ผู้คนยังเลือกซื้อรถยนต์ไฟฟ้าจากบริษัทอื่นๆ เนื่องจากราคาที่ถูกกว่าฟีเจอร์ที่ดีกว่า และเครือข่ายการชาร์จที่ดีขึ้นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญคือสหภาพแรงงานห่วงโซ่อุปทานราคาแบตเตอรี่ และนโยบายจีน สหรัฐต่างก็ส่งผลกระทบต่อ Tesla เช่นกัน Tesla จำเป็นต้องลดต้นทุนการผลิตเพื่อแข่งขันกับบริษัทอื่นๆ ได้อย่างรวดเร็ว และประหยัดกว่าความหมายง่ายๆ ก็คือ สถานะของ Tesla ยังคงแข็งแกร่ง แต่ไม่ได้ครองตลาดอย่างเหนือชั้นเหมือนแต่ก่อนอีกต่อไปบัดนี้ Tesla จะต้องดำเนินการอย่างเด็ดขาด เพื่อยึดครองตลาดอีกครั้ง และนี่คือเหตุผลที่มอเตอร์รุ่นใหม่ของ Tesla ซึ่งจะผลิตโดยไม่ใช้โลหะหายากกลับสร้างกระแสฮือฮาอย่างมากโลกต่างอยากรู้ว่า Tesla จะเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่อะไรบ้าง เนื่องจากการแข่งขันที่ดุเดือดขึ้นกว่าที่เคย หาก Tesla ไม่ทำอะไรที่เด็ดขาดบิดและบริษัทอื่นๆ ก็คงทิ้ง Tesla ไว้ข้างหลัง ดังนั้น Tesla จึงกำลังพัฒนาระบบมอเตอร์ที่อาจเปลี่ยนทิศทางตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า ทีนี้เรามาดูกันว่ามอเตอร์รุ่นใหม่นี้มีความพิเศษอย่างไร และทำไมถึงมีการกล่าวกันว่ามอเตอร์นี้จะพลิกโฉมตลาดรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด Tesla กำลังพัฒนาเทคโนโลยีมอเตอร์อะไรบ้าง ทีนี้มาพูดถึงเทคโนโลยีมอเตอร์ที่ Tesla กำลังพัฒนาอย่างเงียบๆ ซึ่งถือเป็นเทคโนโลยีที่พลิกโฉมตลาดรถยนต์ไฟฟ้าครั้งใหญ่ที่สุด ในอนาคต เราเรียกมันว่ามอเตอร์ไร้ธาตุหายากได้ยินชื่อนี้แล้ว คุณอาจคิดว่ามันเป็นแค่มอเตอร์ธรรมดาธรรมดา แต่ความจริงก็คือหากเทคโนโลยีนี้ประสบความสำเร็จ มันอาจสั่นคลอนรากฐานของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดได้ ก่อนอื่นต้องเข้าใจว่ามอเตอร์ในรถยนต์ไฟฟ้าเกือบทุกคันในโลกปัจจุบัน ใช้วัสดุหายากเช่นนีโอดิเมียม เพรซีโอดิเมียม ดิสโพรเซียม เป็นต้น ซึ่งเป็นโลหะที่พบได้น้อยมากในโลก และสกัดได้ยากนอกจากนี้ประมาณ เก้าสิบ ของวัสดุหายากของโลก ยังมาจากประเทศจีนอีกด้วย นั่นหมายความว่าหากเกิดปัญหาด้านอุปทาน หรือราคาสูงขึ้นอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด จะได้รับผลกระทบ นี่คือเหตุผลที่ไม่ว่าบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าจะมีขนาดใหญ่แค่ไหน พวกเขาก็ยังคงพึ่งพาแร่ธาตุหายากอย่างมาก บัดนี้ Tesla กำลังเตรียมที่จะยุติการพึ่งพาแร่ธาตุหายากนี้ Tesla กำลังพัฒนามอเตอร์ที่ไม่ใช้โลหะหายากเลยข่าวนี้ สร้างความตื่นตระหนกให้กับบริษัทอื่นๆ เพราะหาก Tesla ไม่พึ่งพาโลหะหายาก ต้นทุนการผลิตก็จะลดลง Tesla จะสามารถควบคุมห่วงโซ่อุปทานได้อย่างสมบูรณ์ และไม่ต้องพึ่งพาประเทศอื่นใดแล้ว มอเตอร์ที่ปราศจากโลหะหายากหมายความว่าอย่างไรกันแน่ หมายความว่า Tesla กำลังพัฒนามอเตอร์ที่ทำงาน โดยไม่ต้องใช้แม่เหล็กแรงสูง หรือจะใช้วัสดุทางเลือกอื่น ที่มีราคาถูกกว่า และหาได้ง่ายกว่าโลหะหายาก มอเตอร์เหล่านี้จะมีการออกแบบที่แตกต่างออกไปแต่ประสิทธิภาพอาจมีเสถียรภาพมากกว่าเดิม Tesla ตั้งเป้าที่จะสร้างมอเตอร์ที่ให้กำลังเพียงพอที่จะทำให้รถยนต์วิ่งได้เร็วขึ้น ในขณะที่มีต้นทุนต่ำกว่ามอเตอร์ในปัจจุบันอย่างมาก เหตุใด จึงถือว่าก้าวสำคัญเช่นนี้ เพราะราคาของโลหะหายากมีราคาสูงมาก และผันผวนทุกปี หาก Tesla พัฒนามอเตอร์ที่ปราศจากธาตุหายากก็จะสามารถทำให้รถยนต์ของตนมีราคาที่เข้าถึงได้มากขึ้น เมื่อการผลิตมีราคาถูกลง Tesla อาจกลายเป็นบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัดสำหรับตลาดมวลชนนี่คือเหตุผลที่ Tesla ถูกขนานนามว่าเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรม ประการที่ สอง การทำเหมืองแร่ธาตุหายาก ยังเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม การขุดทำลายดินน้ำ และอากาศมอเตอร์ใหม่ของ Tesla จะช่วยลดความเสียหายนี้ลงได้ นั่นหมายความว่า Tesla จะไม่เพียงแต่ผลิตรถยนต์ราคาถูกลงเท่านั้น แต่ยังจะทำให้รถยนต์เหล่านั้นเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ด้วยประการที่ สาม การมาถึงของเทคโนโลยีที่ปราศจากธาตุหายากจะสร้างแรงกดดันอย่างมาก ให้กับบริษัทอื่นๆ เพราะจนถึงขณะนี้พวกเขายังคงพึ่งพาแต่มอเตอร์ที่ผลิตจากธาตุหายาก หาก Tesla พัฒนามอเตอร์ที่ดีขึ้น โดยไม่ใช้ธาตุหายากบริษัทอื่นๆ จะต้องเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีทั้งหมดของตน ซึ่งจะส่งผลให้ต้นทุนการวิจัยโรงงาน และการผลิตของบริษัทสูงขึ้นอย่างมาก ขณะที่ Tesla จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำปัจจุบัน บริษัทรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกต่างพึ่งพาแร่ธาตุหายากแต่ Tesla กำลังทำลายห่วงโซ่อุปทานนั้น มอเตอร์ใหม่ของ Tesla จะผลิตได้อย่างไร ทีนี้ลองมาทำความเข้าใจกันว่ามอเตอร์ใหม่ของ Tesla จะผลิตได้อย่างไร และจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างที่อาจสร้างความเปลี่ยนแปลง ให้กับโลกรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด จนถึงปัจจุบันรถยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่ใช้มอเตอร์ชนิดเดียวกัน ซึ่งติดตั้งด้วยแม่เหล็กกำลังสูง แม่เหล็กเหล่านี้ทำจากโลหะหายากทำให้มอเตอร์มีราคาแพง Tesla กำลังพยายามเปลี่ยนแปลงระบบเดิมนี้ ความแตกต่างที่สำคัญที่สุดของมอเตอร์ใหม่ของ Tesla คือการออกแบบที่ปราศจากแม่เหล็กก่อนหน้านี้ เราได้ยินมาว่าหัวใจสำคัญของมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่แม่เหล็กแต่ปัจจุบัน Tesla กำลังศึกษาหาวิธีสร้างแรงขับแบบแม่เหล็ก โดยใช้ชุดประกอบไฟฟ้าและขดลวดที่เหมาะสม ซึ่งหมายความว่าไฟฟ้าจะสร้างแรงเช่นเดียวกับแม่เหล็ก วิธีนี้จะทำให้ Tesla ไม่จำเป็นต้องซื้อโลหะหายาก ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนมอเตอร์ได้อย่างมาก ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องวัสดุกันบ้าง Tesla จะสร้างมอเตอร์ ที่ใช้เหล็กคุณภาพสูงขดลวดทองแดง และโลหะผสมซิลิคอนบางชนิดแทนการใช้โลหะหายาก ส่วนประกอบทั้งหมดเหล่านี้หาได้ง่าย และมีราคาไม่แพงนอกจากนี้วัสดุเหล่านี้ยังทนความร้อนได้ดีทำให้มอเตอร์ไม่ร้อนเกินไปแม้ขณะขับขี่ทางไกลสิ่งนี้ ยังเป็นประโยชน์อย่างมากต่อ Tesla ในการผลิต เนื่องจากวัสดุราคาถูกทำให้การผลิตจำนวนมากง่ายขึ้น การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดภายในมอเตอร์คือโรเตอร์ มอเตอร์ในปัจจุบันมีแม่เหล็กฝังอยู่ภายในโรเตอร์ ซึ่งช่วยให้มอเตอร์ทำงานได้เร็วขึ้นมอเตอร์ใหม่ของ Tesla จะมีดีไซน์ใหม่หมดจด โรเตอร์จะได้รับการออกแบบให้สร้างสนามแม่เหล็กของตัวเองเมื่อได้รับพลังงาน ทำให้รถวิ่งได้อย่างราบรื่นเหมือนในปัจจุบันพูดง่ายๆก็คือ Tesla กำลังพัฒนาวิธีการจ่ายพลังงานให้โรเตอร์โดยไม่ต้องใช้แม่เหล็ก ซึ่งถือเป็นความท้าทายทางเทคนิคเล็กน้อย แต่เมื่อประสบความสำเร็จ Tesla จะได้รับประโยชน์อย่างมาก ระบบระบายความร้อนของมอเตอร์รุ่นใหม่ จะแตกต่างไปจากเดิมอย่างมากมอเตอร์ที่ไม่มีแม่เหล็ก จะก่อให้เกิดความร้อนมากกว่าเล็กน้อย ดังนั้น Tesla จึงเลือกใช้ระบบระบายความร้อนด้วยของเหลวขั้นสูงข้อดีคือมอเตอร์จะไม่ร้อนขึ้นแม้ในขณะที่ความเร็วสูง และสามารถวิ่งได้ระยะทางไกลขึ้นได้อย่างง่ายดาย วิธีนี้จะช่วยยืดอายุการใช้งานของมอเตอร์ และลดความจำเป็นในการซ่อมแซมบ่อยครั้งกล่าวอีกนัยหนึ่ง Tesla มุ่งเน้นที่การทำให้มอเตอร์ไม่เพียงแต่ราคาถูกลงเท่านั้น แต่ยังทนทานมากขึ้นอีกด้วย ในส่วนของการผลิตมอเตอร์ Tesla รุ่นนี้จะสามารถผลิตได้ง่ายขึ้น เพราะช่วยลดความยุ่งยากในการติดตั้งชิ้นส่วนที่มีแม่เหล็กหายาก ปัจจุบันการผลิตมอเตอร์จำเป็นต้องมีขั้นตอนเพิ่มเติมอีกหลายขั้นตอนตั้งแต่การขึ้นรูปแม่เหล็ก การประกอบและการยึดด้วยกาวและชั้นโลหะอย่างไรก็ตามมอเตอร์แบบใหม่ จะช่วยลดขั้นตอนเหล่านี้ได้ วิธีนี้จะช่วยประหยัดเวลาและเงินในโรงงาน และทำให้งานเร็วขึ้น Tesla จะสามารถผลิตมอเตอร์ได้หลายพันตัวภายในระยะเวลาที่สั้นลง ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนรถยนต์ได้ โดยอัตโนมัติหลายคนเชื่อว่าการถอดแม่เหล็กออกจะลดประสิทธิภาพของมอเตอร์แต่ Tesla กำลังพยายามพิสูจน์ว่าแนวคิดนี้ผิด บริษัทอ้างว่ามอเตอร์ไร้แม่เหล็กรุ่นใหม่นี้ จะให้แรงบิด และประสิทธิภาพใกล้เคียงกับมอเตอร์ในปัจจุบัน และในบางกรณีอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำ Tesla จะใช้การออกแบบคอยล์แบบใหม่รูปแบบการพันแบบใหม่ และเทคโนโลยีอินเวอร์ตอัจฉริยะ ซึ่งจะทำให้มอเตอร์มีกำลังเทียบเท่ากับมอเตอร์ที่ใช้แม่เหล็ก ข้อดีอีกประการหนึ่งคือมอเตอร์จะมีเสียงรบกวน และการสั่นสะเทือนน้อยลงมอเตอร์แบบไร้แม่เหล็กมักจะมีการสั่นสะเทือนมากกว่าแต่ Tesla ได้ออกแบบการตั้งค่าโรเตอร์และคอยล์ให้การสั่นสะเทือนลดลงมาก ซึ่งหมายความว่ารถยนต์จะวิ่งได้ราบรื่น และสะดวกสบายยิ่งขึ้นจากภายใน สิ่งที่ดีที่สุดคือมอเตอร์ตัวนี้จะใช้งานได้ยาวนานแม่เหล็กหายากจะอ่อนตัวลงตามกาลเวลาแต่มอเตอร์ใหม่ของ Tesla จะไม่มีแม่เหล็กเลย ซึ่งจะทำให้มอเตอร์มีอายุการใช้งานยาวนานขึ้นใช้งานได้อย่างสบายนานถึง สิบถึงสิบห้า ปี สร้างความตกตะลึงให้กับตลาดรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกลองนึกภาพดูว่า Tesla จะส่งผลกระทบต่อบริษัทใหญ่ๆอื่นๆ อย่างโตโยต้า บิด ฮันเดและโวลส์วาเกนมากเพียงใดหากพวกเขาเลิกพึ่งพาโลหะหายากอย่างแท้จริงปัจจุบัน รถยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่ในโลกใช้ชิ้นส่วนโลหะหายากเหล่านี้ โดยเฉพาะแม่เหล็กทรงพลังที่ใช้ในมอเตอร์ อย่างไรก็ตามโลหะเหล่านี้มีราคาแพงหายาก และมีปริมาณจำกัดในบางประเทศ ดังนั้นหาก Tesla สามารถสร้างมอเตอร์ที่แข็งแกร่งและรวดเร็วได้ โดยไม่ต้องใช้โลหะเหล่านี้ย่อมเป็นอุปสรรคสำคัญต่อบริษัทอื่นๆ ก่อนอื่น ต้องทำความเข้าใจคู่แข่งเสียก่อน จนถึงปัจจุบันไม่ว่าจะเป็น Tesla โตโยต้าหรือฮันเดต่างก็ใช้ชิ้นส่วนราคาแพงที่คล้ายคลึงกันในการผลิตเครื่องยนต์ของ Tesla แต่เมื่อ Tesla เลิกใช้โลหะหายากแล้ว ต้นทุนของเครื่องยนต์ก็จะลดลงทำให้รถยนต์มีราคาถูกลง ซึ่งหมายความว่า Tesla สามารถขายรถยนต์ได้ในราคาที่ถูกลง ซึ่งจะดึงดูดผู้คนให้เข้ามาใช้ Tesla มากขึ้น ลองนึกภาพดูว่าหากรถยนต์ของ Tesla มีราคาถูกลงอย่างกระทันหันแบรนด์อย่างโตโยต้า ฮันเดและ วี ดับเบิลยู จะแข่งขันกันได้ยากแค่ไหนบิดเป็นหนึ่งในบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก และบางครั้งพวกเขาก็มียอดขายรถยนต์มากกว่า Tesla เสียอีก อย่างไรก็ตามบิดยังใช้ธาตุหายากในมอเตอร์หลายชนิดหาก Tesla เลิกใช้ธาตุหายากและผลิตมอเตอร์ที่มีราคาถูกกว่า และใช้งานได้นานขึ้นบิดก็จะต้องเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีเช่นกันหากยังชะลอการเปลี่ยนแปลง Tesla อาจกลับมาเป็นผู้นำตลาดอีกครั้ง ทีนี้มาพูดถึงห่วงโซ่อุปทานกันบ้างโลหะหายากมาจากบางประเทศเท่านั้น หากมีปัญหาใดๆ เกิดขึ้นกฎระเบียบเปลี่ยนแปลงหรือราคาสูงขึ้น การดำเนินงานของบริษัททั้งหมดก็จะหยุดชะงัก หาก Tesla เรียนรู้ที่จะดำเนินงานโดยไม่ใช้แร่ธาตุหายาก บริษัทก็จะไม่ต้องพึ่งพาประเทศ หรือกฎระเบียบใดๆอีกต่อไปการผลิตยานยนต์ จะง่ายและสะอาดขึ้นบริษัทอื่นๆ ที่ต้องการแร่ธาตุหายากจริงๆ จะประสบปัญหานี้ ผลกระทบสำคัญอีกประการหนึ่งคือความต้องการแร่ธาตุหายากที่อาจลดลงปัจจุบัน บริษัทรถยนต์ไฟฟ้าเป็นผู้ซื้อแร่ธาตุหายากรายใหญ่ที่สุด หาก Tesla เลิกผลิตแร่ธาตุหายากบริษัทอื่นๆ จะค่อยๆถูกบังคับให้หาวิธีใหม่ๆ ในการขุดแร่หายากเหล่านี้ สิ่งนี้จะส่งผลกระทบต่อรายได้ของประเทศ และบริษัทที่จำหน่ายแร่ธาตุหายากด้วย ทีนี้เรามาพูดถึงเกมที่แท้จริง นั่นคือสมดุลแห่งอำนาจก่อนหน้านี้ Tesla เป็นผู้นำด้วยแบตเตอรี่ และซอฟต์แวร์ขณะที่บริษัทอย่างโตโยต้า ฮันเดและ วี ดับเบิลยู แข็งแกร่งด้วยมอเตอร์และประสบการณ์ที่ผ่านมา แต่หาก Tesla เปลี่ยนแปลงมอเตอร์ที่ทำให้ระบบทั้งหมดมีราคาถูกลง และใช้งานง่ายขึ้น ข้อได้เปรียบของ Tesla ก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นไปอีก บริษัทอื่นๆ อาจต้องใช้เวลาหลายปีในการปรับปรุงเทคโนโลยี และใช้เงินหลายพันล้านรูปี ในช่วงเวลานี้ Tesla จะยิ่งได้เปรียบมากขึ้นไปอีก นี่เป็นเรื่องดีสำหรับผู้บริโภคเมื่อ Tesla ผลิตมอเตอร์ราคาถูกลงบริษัทอื่นๆ จะถูกบังคับให้ผลิตรถยนต์ของตนให้ราคาถูกลง ซึ่งหมายความว่าคนทั่วไปจะมีทางเลือกมากขึ้นราคาที่ดีขึ้น และรถยนต์ที่มีระยะทางวิ่งไกลขึ้น แต่นี่ไม่ใช่งานง่ายสำหรับบริษัทต่างๆ พวกเขาจะต้องรีบคว้าเทคโนโลยีอย่าง Tesla ไว้ ไม่เช่นนั้นตลาดอาจหลุดมือไปได้ ความจริงง่ายๆ ก็คือการต่อสู้ของรถยนต์ไฟฟ้าไม่ได้มีแค่เรื่องแบตเตอรี่หรือระยะทางวิ่งอีกต่อไป การต่อสู้ที่แท้จริงในตอนนี้คือใครจะสร้างระบบที่ราคาถูกกว่าแข็งแกร่งกว่า และใช้งานได้ยาวนานกว่ารวมถึงใครมีห่วงโซ่อุปทานที่แข็งแกร่งกว่าหาก Tesla กำจัดแร่ธาตุหายากออกไปบริษัทจะก้าวล้ำนำหน้าบริษัทอื่นๆหลายก้าว และนี่คือเหตุผลที่กล่าวกันว่ามอเตอร์ไร้แร่ธาตุหายากของ Tesla อาจกลายเป็นข้อกังวลสำคัญที่สุดสำหรับบริษัทใหญ่ๆอย่างโตโยต้า บิด ฮันเดและ วี ดับเบิลยู ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า มอเตอร์ใหม่นี้จะดีต่อสิ่งแวดล้อมมากแค่ไหน ทีนี้ลองมาดูกันว่าทำไมมอเตอร์ใหม่ของ Tesla ถึงดีต่อสิ่งแวดล้อม การสกัดโลหะหายากนั้น เป็นอันตรายต่อดินอากาศและน้ำอย่างมาก ภูเขาขนาดใหญ่ถูกตัดโค่นเพื่อสกัดโลหะเหล่านี้ ก่อให้เกิดมลพิษต่อแม่น้ำและแหล่งน้ำโดยรอบ และยังมีการปล่อยควันพิษสูงสู่บรรยากาศอีกด้วย ในหลายพื้นที่การทำเหมืองแร่เอิฐยังทำให้ดินเสื่อมโทรมจนไม่สามารถเพาะปลูกได้ยิ่งทำเหมืองแร่เอิฐมากเท่าไหร่ ความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ข้อดีของมอเตอร์ใหม่ของ Tesla คือช่วยลดความจำเป็นในการใช้โลหะแร่เอิฐ ลองนึกภาพดูสิว่าเมื่อความต้องการการสกัดแร่ธาตุหายากสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าหลายล้านคันลดลงที่ดิน จะถูกทำลายน้อยลงน้ำจะปนเปื้อนน้อยลง และสารเคมีที่เป็นพิษจะถูกปล่อยสู่อากาศน้อยลงสิ่งเหล่านี้ จะทำให้รถยนต์ไฟฟ้าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง หมายความว่าดีต่อสิ่งแวดล้อมผู้คนมักเรียกรถยนต์ไฟฟ้าว่าเป็นเทคโนโลยีสีเขียว แต่ในความเป็นจริงแล้ว การผลิตชิ้นส่วนก็ก่อให้เกิดมลพิษอย่างมากเช่นกัน หาก Tesla เปิดตัวมอเตอร์ที่ปราศจากธาตุหายากสถานการณ์นี้จะเปลี่ยนไปอย่างมาก มอเตอร์ใหม่ของ Tesla มีประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมอีกประการหนึ่งนั่นคือมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น แม่เหล็กหายากจะอ่อนตัวลงตามกาลเวลาแต่มอเตอร์ใหม่ของ Tesla จะทำงานบนขดลวดและเหล็กจึงไม่สึกหรอเร็ว ซึ่งหมายความว่ามอเตอร์ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนบ่อยเท่าเดิม และมอเตอร์เก่าก็จะสร้างขยะน้อยลงด้วย ซึ่งหมายความว่าขยะจะน้อยลงและสิ่งแวดล้อมก็จะปลอดภัยยิ่งขึ้น ทีนี้มาดูประเด็นสำคัญที่สุด นั่นคือต้นทุนโลหะหายากมีราคาแพงมาก และส่วนใหญ่ถูกนำไปใช้ผลิตมอเตอร์เมื่อ Tesla เลิกใช้โลหะเหล่านี้ต้นทุนของมอเตอร์ก็จะลดลงอย่างมาก คาดการณ์ว่าการกำจัดแร่ธาตุหายากเพียงอย่างเดียวอาจช่วยลดต้นทุนการผลิตมอเตอร์ของ Tesla ลงได้ ยี่สิบ และ ยี่สิบห้า ความแตกต่างที่สำคัญเช่นนี้มีความสำคัญต่อทุกบริษัท เมื่อมอเตอร์มีราคาถูกลง Tesla ก็จะสามารถขายรถยนต์ได้ในราคาที่ถูกลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถยนต์ Tesla รุ่นโมเดล สอง ที่กำลังจะวางจำหน่าย ซึ่งถือเป็นรถยนต์ Tesla ที่มีราคาจับต้องได้มากที่สุดในโลก หาก Tesla เปิดตัวรถยนต์ราคาถูกเช่นนี้ก็จะสร้างแรงกดดันให้กับบริษัทอื่นๆ อย่าง โตโยต้า ฮันเด วี ดับเบิลยู ทอเทอร์ ไม่เลือกต่างก็ต้องลดราคารถยนต์ไฟฟ้าลงการแข่งขัน ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าจะรุนแรงขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ความฝันของ Tesla คือการจัดหารถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัดให้กับคนทั่วไปทั่วโลก และมอเตอร์ที่ปราศจากแร่ธาตุหายากถือเป็นก้าวสำคัญที่สุด ในการบรรลุความฝันนี้ การกำจัดแร่ธาตุหายากจะช่วยเสริมสร้างห่วงโซ่อุปทานของ Tesla ปัจจุบัน แร่ธาตุหายากมาจากเพียงไม่กี่ประเทศเท่านั้น หากมีการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบใดๆในพื้นที่นั้น ราคาเพิ่มขึ้น หรืออุปทานหยุดชะงักทุกบริษัท จะต้องเผชิญกับผลกระทบร้ายแรงแต่ Tesla จะขจัดความตึงเครียดทั้งหมดนี้ ด้วยการนำระบบที่ปราศจากแร่ธาตุหายากมาใช้ ซึ่งจะช่วยให้การผลิตรถยนต์ง่ายขึ้นเร็วขึ้น และประหยัดต้นทุนมากขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพมอเตอร์ที่ปราศจากธาตุหายากจะเร็วขึ้น และทนทานขึ้นหรือไม่ ทีนี้ลองมาคุยกันว่ามอเตอร์ที่ปราศจากธาตุหายากของ Tesla จะเร็วขึ้นจริงหรือไม่ หลายคนสงสัยว่ามอเตอร์จะสูญเสียพลังงาน หรือไม่หากไม่มีธาตุหายากที่มีราคาแพงแต่ Tesla กลับบอกว่าตรงกันข้าม พวกเขาอ้างว่ามอเตอร์ตัวใหม่กำลังได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด ไม่ใช่แค่เปลี่ยนใหม่ ทั้งหมด การออกแบบทั้งหมด จะแตกต่างออกไป การตั้งค่าคอยจะแตกต่างออกไปและชิ้นส่วนที่หมุนจะมีน้ำหนักและรูปทรงที่ดีขึ้นกว่าเดิม Tesla อ้างว่ามอเตอร์ตัวใหม่ จะมีกำลังที่ดีขึ้นอัตราเร่งเร็วขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งหมายความว่ารถยนต์จะใช้พลังงานไฟฟ้าน้อยลง และให้ระยะทางวิ่งที่ไกลขึ้น Tesla ระบุว่าการนำแม่เหล็กหายากออกไม่ได้ทำให้มอเตอร์อ่อนลง แต่เพียงทำให้การทำงานของมอเตอร์เปลี่ยนไป Tesla จะใช้ไฟฟ้า และขดลวดเพื่อสร้างพลังงานเช่นเดียวกับแม่เหล็ก วิธีนี้จะทำให้มอเตอร์ทำงานราบรื่นขึ้น และให้กำลังดึงมากขึ้น พูดง่ายๆก็คือ Tesla กำลังพัฒนามอเตอร์ที่ไม่ต้องใช้ชิ้นส่วนราคาแพงทำให้ทำงานได้เร็วขึ้นร้อนน้อยลง และใช้งานได้นานขึ้น ข้อได้เปรียบหลักคือความทนทาน แม่เหล็กหายากจะค่อยๆอ่อนตัวลงตามกาลเวลาแต่มอเตอร์ใหม่ของ Tesla จะทำงานบนขดลวดและเหล็กจึงคงความแข็งแรงเดิมไว้ได้นานหลายปี วิธีนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้มอเตอร์สึกหรอเร็ว และลดต้นทุนการซ่อมแซม นี่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญสำหรับผู้ซื้อรถยนต์ไฟฟ้า ปัจจุบันผู้คนมักพิจารณา สาม สิ่งหลักเมื่อซื้อรถยนต์ไฟฟ้าได้แก่ กำลังเครื่องยนต์ระยะทางและการบำรุงรักษามอเตอร์ใหม่ของ Tesla จะช่วยยกระดับทั้ง สาม สิ่งนี้ กำลังที่เพิ่มขึ้นจะทำให้การขับขี่เพลิดเพลินยิ่งขึ้น ประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นจะทำให้ได้ระยะทางที่ไกลขึ้น และหากเครื่องยนต์มีอายุการใช้งานยาวนานขึ้น ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาก็จะลดลงด้วย สิ่งนี้จะทำให้การเป็นเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้าเป็นเรื่องง่าย และน่าเชื่อถือยิ่งขึ้นสำหรับประชาชนทั่วไป นี่คือเหตุผลที่ทำให้วงการรถยนต์ไฟฟ้าของ Tesla ทั่วโลกต่างตื่นเต้นกันอย่างมาก ทีนี้มาดูกลยุทธ์ที่ใหญ่กว่าของ ElonMusk ซึ่งทำให้เขากล่าวว่าปี สองพันยี่สิบหก จะเป็นจุดเปลี่ยนของโลกรถยนต์ไฟฟ้า แผนของมัสก์ไม่ใช่แค่การพัฒนามอเตอร์รุ่นใหม่ เป้าหมายที่แท้จริงของเขาคือการทำให้ Tesla เป็นบริษัทผลิตรถยนต์จำนวนมาก ซึ่งหมายความว่าเขาต้องการให้ Tesla กลายเป็นบริษัทรถยนต์ที่ขายดีที่สุดในโลกไม่ใช่แค่แบรนด์หรู เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้มัสก์มุ่งเน้นไปที่ สาม สิ่ง ได้แก่การทำให้รถยนต์มีราคาเข้าถึงได้การทำให้มอเตอร์มีความยั่งยืน และการทำให้ห่วงโซ่อุปทานเป็นอิสระจากประเทศ หรือบริษัทใดบริษัทหนึ่ง มอเตอร์ที่ปราศจากแร่ธาตุหายากของ Tesla เป็นส่วนหนึ่งของแผนงานที่ใหญ่กว่านี้ การกำจัดแร่ธาตุหายากจะทำให้มอเตอร์ของ Tesla มีราคาถูกลง และเมื่อราคารถยนต์ถูกลงต้นทุนของรถยนต์ทั้งคันก็จะลดลงมัสก์วางแผนที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในปีต่อๆไป ซึ่งจะมีราคาไม่แพงเท่ากับรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเบนซินรถยนต์อย่างโมเดล สอง กำลังได้รับการพัฒนาเป็นส่วนหนึ่งของแผนนี้ ซึ่งราคาไม่แพงรวดเร็วเชื่อถือได้และเข้าถึงได้สำหรับคนทั่วไป มัสก์ต้องการให้รถยนต์ไฟฟ้าไม่ใช่แค่ของสะสมของคนรวยเท่านั้นแต่ยังเข้าถึงได้สำหรับครอบครัวทั่วไปในทุกประเทศ การผลิตจำนวนมากจะง่ายขึ้นเมื่อทุกส่วนของรถยนต์มีราคาถูกและเรียบง่าย การกำจัดแร่ธาตุหายากจะช่วยเสริมสร้างห่วงโซ่อุปทานของ Tesla Tesla จะไม่ต้องพึ่งพาประเทศใดประเทศหนึ่งอีกต่อไปและความกังวลเรื่องการหยุดการผลิตกระทันหันก็จะหมดไปนอกจากนี้ Tesla กำลังติดตั้งเครื่องจักรอัตโนมัติเต็มรูปแบบในโรงงานใหม่ ซึ่งจะทำให้สามารถผลิตรถยนต์และยานพาหนะได้หลายพันคันภายในระยะเวลาอันสั้น ซึ่งจะทำให้ Tesla สามารถจัดหารถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกในอัตราที่บริษัทอื่นไม่สามารถทำได้ในปัจจุบัน มัสก์ยังคาดการณ์ว่าในอนาคตรถยนต์ไฟฟ้าจะไม่ใช่แค่รถยนต์แต่จะกลายเป็นระบบนิเวศที่สมบูรณ์มอเตอร์ราคาประหยัดแบตเตอรี่ราคาประหยัดระบบชาร์จเร็วและซอฟต์แวร์คุณภาพเยี่ยมปัจจัยทั้งสี่ประการนี้จะทำให้ Tesla กลายเป็นบริษัทที่แข็งแกร่งที่สุดในอนาคตหาก Tesla เลิกการพึ่งพาแร่ธาตุหายากและเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับตลาดมวลชน Tesla อาจเปลี่ยนแปลงตลาดรถยนต์ไฟฟ้าอย่างสิ้นเชิงภายในปี สองพันยี่สิบหก ก่อนจะไปต่อในวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราก่อนคุณจะได้เป็นคนแรกที่จะได้รับเทคโนโลยีใหม่ๆ การอัปเดตอัตโนมัติและข่าวสารสำคัญสำคัญวิดีโอถัดไปจะเปลี่ยนมุมมองของคุณกดติดตามตอนนี้เลยแล้วเปิดการแจ้งเตือน